และวิทยาการหุ่นยนต์ จึงเป็นความรู้ที่ควรได้รับการพัฒนาตั้งแต่เยาว์วัย ด้วยเหตุนี้ โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี จึงมีแนวคิดในการสร้างหลักสูตร และรูปแบบการเรียนรู้ โดยบูรณาการศาสตร์ทางด้านวิทยาการหุ่นยนต์ และปัญญาประดิษฐ์ เข้ามารวมกับหลักสูตรการเรียนการสอนปกติ เพื่อให้นักเรียนได้พัฒนาทักษะความคิดด้วยการลงมือปฏิบัติจริง
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ดิฉันมีความปลาบปลื้มแล้วก็หัวใจพองโตมาก ที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นพยานในการเซ็น MOU ของอัสสัมชัญธนบุรีกับทาง MTEC ในครั้งนี้ แต่ว่าก่อนที่จะพูดถึงความร่วมมืออะไรต่างๆ ดิฉันอยากจะขอใช้โอกาสในเบื้องต้นนี้ แสดงความรู้สึกด้วยความจริงใจว่าอัสสัมชัญธนบุรีนี้ได้พัฒนามาตลอด 60 ปี แล้วก็ทันสมัยทุกๆอย่าง จะใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี จะใช้STEM หรือ robot หรือ AI อะไรก็ตาม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดที่นั่งชมวิดีทัศน์เมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือความเป็นมนุษย์ ซึ่งได้หยิบยกนำขึ้นมาว่าอัสสัมชัญมิได้สอนแต่ความรู้ ความสามารถในการวิชาการต่างๆ แต่อัสสัมชัญให้ความสำคัญกับคุณธรรม จริยธรรม วัฒนธรรม ในความเป็นมนุษย์ทั้งทุกๆด้าน กีฬาดนตรีเด็กทุกคนก็จะได้รับอย่างสมบูรณ์ อีกจุดหนึ่งที่อยากจะขอชื่นชม นักเรียนและทางโรงเรียน Brother ผู้บริหารทุกๆคนว่าเป็นโรงเรียนที่ทันสมัยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย
จากนโยบายทางการศึกษานะครับของท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับ ดรคุณหญิงกัลยาโสภณพนิชที่ได้มีการนำเอาเนื้อหาในเรื่องของ coding นะครับรวมถึง robotics เนี่ยเข้ามาในหลักสูตรการศึกษานะครับนับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ดีมากๆนะครับที่จะเอามาใช้ในการพัฒนากระบวนการคิดสร้างสรรค์ และสร้างนวัตกรรมของเด็กได้นะครับรวมถึงนโยบายทางการศึกษานะครับของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีนะครับภราดาดรชำนาญเหล่าลักผลนะครับที่ได้มีแนวความคิดว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงนะครับการศึกษาของโรงเรียนเนี่ยให้เหมาะสมนะครับกับยุค disruption นะครับหรือยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ในอนาคตครับหลากหลายสาขาอาชีพอาจจะถูกแทนที่ด้วยหุ่นยนต์หรือปัญญาประดิษฐ์นะครับแต่สิ่งที่มีเหนือที่คนเราเนี่ยมีเหนือกว่าปัญญาประดิษฐ์และหุ่นยนต์นะครับอย่างที่เมื่อสักครู่นี้นะครับทางท่านรัฐมนตรีช่วยได้กล่าวนะครับนั่นก็คือ First Class Human หรือความเป็นมนุษย์นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความคิดสร้างสรรค์ที่มนุษย์อย่างพวกเราเนี่ยมีเหนือกว่าปัญญาประดิษฐ์ได้แน่ภายใต้แนวความคิดพื้นฐานที่ว่า ACT Next Gen Education ครับ
แต่ว่าสำหรับตัวอย่างของโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีที่คณะผู้บริหารเองเนี่ยให้ความตระหนักและความสำคัญในการที่จะ เปลี่ยนแปลงหลักสูตรเพื่อประโยชน์สูงสุดของนักเรียนเนี่ยนะคะ มันทำให้เกิดการร่วมมือกันระหว่างโรงเรียนอัสสัมชัญและศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติทำให้เกิดเป็นโปรเจกต์นี้ อย่างหนึ่งที่เราพยายามผลักดันคือการนำเอาเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในฝั่งภาคการเกษตร ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เป็นเกษตรกรรม base แต่ว่าเราจะยังไม่ค่อยเห็นเทคโนโลยีเหล่านี้มาใช้ในภาคการเกษตรมากนัก แล้วก็เป็นนโยบายของประเทศด้วย ที่เราอยากจะผลักดันให้เราก้าวข้ามไปสู่เกษตรสมัยใหม่ได้อย่างแท้จริง เรามองว่าจุดเริ่มต้นอย่างนี้เราอยากจะทำให้นักเรียนโรงเรียนเด็กๆเนี่ยค่ะมีความคุ้นเคยมีความสนุกตั้งแต่ต้น มากไปกว่านั้นก็คือ ถ้าเกิดมันเกิดประโยชน์จริงๆ แล้วมันสามารถขยายผลไปในทั่วประเทศนะคะ การเก็บ Data เหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คือการเก็บ optimum condition ของการปลูกพืชชนิดนั้นๆ เพราะฉะนั้นการเก็บข้อมูลเหล่านี้ถ้าสามารถจัดการให้เป็นระบบเนี่ยนักเรียนได้เรียนรู้ในขณะเดียวกัน Data เหล่านี้เราอาจจะสามารถกลายเป็น Big Data ที่มันกลับมาเป็นประโยชน์ในภาคเกษตรกรรม หรือการผลิตต่อไปได้ในอนาคต
รู้จักใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยี เราจะเป็นกำลังสำคัญในการสร้างสังคมสร้างประเทศให้เจริญก้าวหน้าไปได้นะครับ MTEC สวชเองเนี่ยมีภารกิจหลักที่สำคัญอันหนึ่งนอกจากวิจัยพัฒนาเพื่อสร้างขีดความสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตสังคมแล้วเนี่ย เราให้ความสำคัญกับการสร้างบุคลากรที่จะเป็นกำลังสำคัญในการที่จะไปทำหน้าที่ ในการช่วยภาคส่วนต่างๆ ด้วยวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีต่อไปนะครับ การที่จะเกิดผลงานอย่างนี้ขึ้นได้ การที่จะเอาปัญญาที่มนุษย์เปลี่ยนขึ้นได้ไปใช้ประโยชน์ให้เกิดสูงสุดเนี่ยต้องเกิดการทำงานร่วมกันบูรณาการกันอย่างเป็นทีมนะครับ การที่เราได้รางวัลจากการแสดงความสามารถในเวทีต่างๆถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมาก แต่เป็นเรื่องที่มีความน่ายินดีและมีคุณค่ากว่านั้น ถ้าความรู้ความสามารถของเราถูกนำใช้ประโยชน์ ใครจะไปรู้ว่าวันข้างหน้า ประเทศไทย มีกิจการที่มาจากนวัตกรรมของน้องๆพวกเราอาจจะใครสักคนในห้องนี้ ใครหลายๆคนในห้องนี้ ใครหลายๆคนในโรงเรียนนี้ สามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นมา แล้วก็เกิดเป็นกิจการเกิดเป็นธุรกิจ อาจจะเชื่อมโยงกับภาคเกษตรกรรม สร้างโอกาสสร้างธุรกิจ ให้ประเทศ แล้วก็แข่งขันได้ในระดับโลก
ตอนนี้น้องนาชิหยิบ iPad ขึ้นมาแล้วนะครับ ขอเชิญผู้อำนวยการทั้งสองท่านประทับฝ่ามือบนจทัชสกรีนครับ และประมวลผลอยู่บนจอด้านหลังทุกท่านนะครับ ตอนนี้หน้าจอประมวลผลอยู่นะครับ สแกนลายนิ้วมือของท่านผู้อำนวยการทั้งสองท่าน และพวกเราทุกคนนะครับ นับพร้อมกันครับ 5 4 3 2 1 ขอเสียงปรบมือให้ด้วยครับ ตอนนี้พวกเราทุกคนนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกท่านก็เข้ามาสู่โลกแห่งปัญญาประดิษฐ์นะครับ เรียบร้อยแล้วผ่านบันทึกลงนามความร่วมมือในวันนี้ครับ